คือถ้ากรองอันเนี้ยของ Polaris เนี่ย อาร์ แซด อาร์ เนี่ยมันสั่งอีกก็นานอีกนะ แล้วมันก็น่าจะราคาสูงอยู่ เลยใช้ตัดสินใจใช้ของ All New นะ Isuzu All New ใช้ ตัวกรอบเดิมของมันแล้วเดี๋ยว มันน่าจะมันพอดีเลยนะกับกรอบเดิม คราวนี้ผมจะทำให้มันอยู่ด้วยกันโดยใช้ cable tie ต่อไปพี่เปลี่ยนเนี่ยพี่ตัด cable tie ซื้อของ All New มาแล้วก็ใส่แบบผมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะรัด พี่ก็รัดแบบเดิมอะนะ เพื่อไม่ให้มันอยู่ข้างในกองแล้วมันกุกกักกุกกักกุกกัก น่าจะพอดี ตอนนี้ผมตัดจนมันเข้าร่องหมดแล้วตอนนี้จะยึดให้มันไม่ไม่กุกกัก ต้องลองดูนะ ตอนนี้พี่ก็จะใช้ของ All New นะพอคราวต่อไปที่ซื้อก็ซื้อ All New เนี่ย Isuzu All New ลองดูนะชีวิตจะสดใสหรือเปล่า มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรอะนะ คือผมก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับตัวเคสของกองนะถ้ามีโอกาสครั้งหน้าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่สามารถสั่ง สั่งกองแท้ของ Polaris อาร์ แซด อาร์ เก้าร้อยเนี่ยได้มันก็จะใส่ได้เหมือนเดิมโดยที่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับกองไอ้เปลือกกองเก่าอะนะ ลองดูก่อน ก็น่าจะอยู่อยู่ เนี่ย โอกาสที่ฝุ่นจะเข้าก็ไม่น่าจะมีเห็นป่ะมันก็ปิดสนิทอยู่ ลองดูก่อน หน้าตามจะออกมาเป็นงี้นะพี่นะ กองฟิลเตอร์เป็นของ All New D-Max นะ ถือว่าโอเคนะก็ใส่ได้ปกติเดี๋ยวจะลองครอบดูนะ ไม่น่ายัน ก็โอเคขอบนี้ก็ถือว่าสนิทอยู่นะเป็นขอบยางสองชั้นขอบ สีส้มกับขอบน้ำเงินขอบน้ำเงินคือเดิม เอาผ้าเก่าออก ลองครอบดูนะ ว่ามันยันหรือเปล่า ต้องมาใส่ในนี้ก่อนเว้ย โอเค ทุกอย่างยัง ยังอยู่ในท่าปกติ ถ้าไม่ยันก็จบนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่ายัน โอ้ ไม่ยันใส่ได้ ไม่น่าเขย่าด้วยนะโอเคจบ ใส่กรองแล้วนะพี่นะเร่งปกติเอ่ออัตราเร่งยังปกตินะเอ่อกรองไม่ได้เล็กไปผ้ากรองสะอาดแล้วก็ การดูดอากาศก็ ถือว่าดี จะลองเร่งนะพี่นะ อัตราเร่งก็ถือว่ายังปกติกรองไม่ได้เล็กไปนะหมายถึงตัวฟิลเตอร์ตัวผ้ามันก็ไม่ได้ละเอียดไป โอเคล่ะ